คนท้องทานยาถ่ายพยาธิได้ไหม เป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับการใช้ยาถ่ายพยาธิในคนท้องนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ในคนที่อายุครรภ์น้อยกว่า สาม เดือนนะคะ แต่สำหรับคนที่อายุครรภ์ สาม เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้นะคะ โดยทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็มีการแนะนำให้ใช้ยาถ่ายพยาธิในคนท้องนะคะ เพื่อช่วยในการป้องกันนะคะ การเกิดโรคโลหิตจางในคนที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าทารกคลอดออกมาเนี่ยมีน้ำหนักตัวน้อย หรือว่าคลอดก่อนกำหนดได้นะคะโดยก่อนที่จะใช้ยาถ่ายพยาธิเนี่ยสำหรับคนท้องก็ควรจะตรวจให้แน่ใจก่อนนะ ว่าเรามีพยาธินะคะ ก่อนที่จะทานยานะคะ เพื่อไม่ให้ได้รับยาโดยไม่จำเป็นนั่นเองค่ะ สำหรับยาที่แนะนำให้ใช้ได้ในคนท้องนะคะ ก็มีอยู่ สอง ตัวด้วยกัน โดยตัวแรกก็คือยา albendazole นะคะ และตัวที่สองก็คือยา praziquantel นะคะ การจะใช้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นพยาธิตัวไหนนะคะ และการแนะนำให้ใช้เนี่ยก็แนะนำให้ทานเพียงแค่ครั้งเดียววันเดียวนะคะ ก็คือทานในระยะเวลาสั้นๆนั่นเอง สำหรับยา albendazole นะคะ ก็ขนาดที่แนะนำให้ใช้จะอยู่ที่ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะคะ ทานครั้งเดียวโดยแนะนำให้ทานช่วงหลังอาหารเย็นนะคะ เนื่องจากตัวยาเนี่ยจะดูดซึมได้ดีกับอาหารที่มีไขมันสูงนั่นเองค่ะ และตัวที่สองนะคะ ยา praziquantel ตัวนี้จะมีการวิจัยนะคะ ขนาดที่ใช้ในคนท้องเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน ครั้งละ สี่สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลนะคะ แล้วก็ทานแค่วันเดียวนะ โดยขนาดยาที่ใช้สำหรับรักษาพยาธิตัวตืดนะคะ ก็จะอยู่ที่ยา สิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลนะคะ และสำหรับการรักษาพยาธิใบไม้ในเลือดนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนั่นเองค่ะ ก่อนการใช้ยานะคะ ก็อย่าลืมปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะคะ วันนี้ก็น่าจะคลายความสงสัยได้นะคะ ก็ขอสรุปอีกครั้งนะคะ ในการใช้ยาถ่ายพยาธิสำหรับคนท้องนะ ก็แนะนำให้ใช้ในคนที่อายุครรภ์มากกว่า สาม เดือนขึ้นไปเท่านั้นนะคะ โดยยาที่ใช้ได้จะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ หนึ่ง albendazole และ สอง praziquantel นะคะ โดยขนาดแนะนำก็คือให้ใช้แค่ สั้นๆนะคะ เป็น single dose ก็คือทานครั้งเดียววันเดียวเท่านั้นนะ สำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ